สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังกับช่วงอร่อยในบ้านนะครับ วันนี้เป็นเมนูค็อกเทลระดับ1ดาวครับผม คาลัวมิลครับผม อันนี้เป็น เหล้ากาแฟนะฮะซึ่งมีความหอมอร่อยแล้วก็ทำได้หลายเมนูมากครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นซีรีส์นะครับเราจะเริ่มสตาร์ทจากคาลัวมิลก่อนนะครับมันมีหลายเมนูมากครับจะเป็นคาลัวโค้กจะเป็น Black Russian White Russian จะโอ้เยอะครับผมนะฮะเราเริ่มจากตัวนี้ก่อน ก่อนอื่นนะครับ คลิปเราจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ทำการโฆษณาสินค้าประเภทแอลกอฮอล์นะฮะจะเป็นคลิปซึ่งสอนการทำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ยี่ห้ออะไรเราไม่สนใจครับผม ขอให้เป็นประเภทเหล้าซึ่ง เราต้องใช้เท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไงครับผมไป เรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวแรกเลยที่เราต้องมีนะฮะ คาลัวครับผมอันนี้เป็นเหล้ากาแฟนะครับผม เป็นเหล้ากาแฟของทางเม็กซิกัน ครับ ตัวที่สองนะฮะ ตัวนมอันนี้จะขอแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ทานนมนะฮะ เอาตัวนี้นะครับ แลคโตสฟรี ฮะ ว่าเวลาทานเราจะไม่ปวดท้องนะฮะจะไม่ท้องเสียครับผม นะฮะหาตัวนี้แต่สำหรับคนที่ทานนมบ่อยๆนั้นไม่เป็นไรครับนมอะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็ของเมจินะครับผมถ้าหาได้จำยี่ห้อกันได้หรือถ้ายี่ห้ออื่นมีแลคโตสฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับ อันที่3ครับ อันนี้นิดหน่อยเอง ครับผมขอเป็นเชอร์รี่นะฮะอันนี้ไว้ประดับด้านบนครับ แก้วขอเป็นทรงประมาณอย่างนี้นะครับ นะฮะอันนี้เป็นสากลเวลาที่เขาใช้ทานกับ คาโรมิลนะครับ โอเคครับเราเริ่ม จากการเติมน้ำแข็งก่อนเลยครับผม น้ำแข็งนะฮะ ขอเป็นน้ำแข็งแบบ ใหญ่บ้างละเอียดบ้างนะครับ โอเคครับประมาณนี้ แล้ว นี่ครับพระเอกของเรา ตัวนี้นะฮะ ขอ1ออนครับผม1ออนเนี่ยมันจะเท่ากับ30 ซีซีนะฮะไม่ทราบว่าจะพอมองเห็นกันไหมครับผม แล้วครับ ลงไปเลย ตัวถัดมานะครับ นมนะฮะอันนี้เราขอเป็น2เท่านะครับของตัว คาลัวฮะ ตะกี้เรา30ใช่ไหมฮะเดี๋ยว1ออนอันนี้ก็2ออนครับผม ประมาณ2ออน ค่อยๆลงนะครับมันจะได้เป็นชั้นสีสวยงาม ครับผมประมาณนี้ นี่เลยมันจะแยกสีแบบนี้สวยครับ มาแล้วครับทีนี้เราก็มา ตกแต่งกันนิดนึงนะฮะ นี่เลยครับ ขอเชอรี่ไปสักชิ้นหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ คาลัวมิล เห็นไหมฮะง่ายไหมครับตัวนี้นะฮะ1ดาว แล้วก็ทำ ทานได้เลยที่ไหนก็ชอบครับหอมอร่อยครับผม ก็เสร็จมาแล้วนะครับกับเมนูค็อกเทล1ดาวของเราวันนี้ ทำง่ายใช่ไหมครับ อันนี้นะฮะอร่อยมากเราจะไปที่ประเทศไหนหรือผับไหนบาร์ไหนนะรู้จักทุกที่เลยครับผม มันไม่เกี่ยวกับทำง่ายหรือทำยากนะฮะแต่มันเกี่ยวความอร่อย ฮะ แล้วเราทำเองได้ไงฮะ ทำไมจะไม่ทำเองล่ะครับ เพื่อนมา หรือว่าเรามีปาร์ตี้เล็กสังสรรค์อะไรกันเนี่ย ง่ายๆเลยครับและอร่อยทำทานกินเองคนเดียวก็ได้ครับผม แนะนำครับ และการชอบกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะเรายังมีเมนูเครื่องดื่มอาหารอร่อยๆอีกเยอะนะฮะไม่อยากให้พลาด ครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่กับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไป ครับผมสำหรับวันนี้ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ